เดี๋ยวป้าเช็ดให้
เอ้ยป้าอยู่เลยนี่กางเกงก็แพงเจ้าผ้าขี้ริ้วมาเช็ดได้ไงเกะกะตาจริงเลย
เกะกะก็ปิดตาสิไม่ต้องมอง
รีบถูให้เสร็จแล้วรีบรีบไปเลยไป โอ้ตายหาละเอกสารกู ไอ้แม่บ้านปากหมาเฮ้ยไอ้ โอ้ยสายแล้วสายแล้วเมื่อคืนไม่น่าดูบอลดึกเลยโอ้ยโอ้โห
ว้ายตายแล้วเป็นไรไหมคะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เลอะหมดเลยเดี๋ยวป้าเช็ดให้
เอ้ยป้าอยู่เลย นั่นมันผ้าขี้ริ้วนี่ ป้านี่กางเกงก็แพงเนี่ยรองเท้าคู่เป็นหมื่นเลยเจ้าผ้าขี้ริ้วมาเช็ดได้ไงแล้วนี่ป้าถูพื้นภาษาอะไรเห็นไหมมันลื่นหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่หาตั้งป้ายระวังลื่นไปด้วยอ่ะ
นั่นไงป้าย
เออ ก็ทีหลังก็ตั้งให้มันเห็นชัดๆดิ แล้วนี่ ป้าเป็นแม่บ้านคนใหม่ใช่ไหมเนี่ยปากขอเราไว้ใช้ได้นะ
ใช่ฉันเพิ่งจะมาทำงานที่นี่วันแรก ไม่ใช่ปากเก่งอย่างเดียวนะ อย่างอื่นก็เก่งด้วยจะลองไหมล่ะ
เออโอ้ย ไม่เอาขนลุก ป้าก็จำเอาไว้ด้วย ว่าคนที่ป้ากำลังยืนต่อล้อต่อเถียงอยู่เนี่ย คือรองผู้จัดการบริษัทของสาขานี้ ชื่อขุน
แล้วไงต้องจุดธูปไหว้ไหม
ป้าจะ โอ้ยตายแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะป้ายายป้าปากหมาเฮ้ย
เฮ้ยอะไรของเขาวะประสาทจริงๆ
โอ้ยสายจนได้
ค่ะค่ะ
มัวแต่ตีกับแม่บ้านคนใหม่อยู่นั่นแหละ
ขอโทษนะคะ
โอ้ย
คือจิ๊บต้องขอโทษนะคะ
แล้ว เดือนนี้จะ
ค่ะ
โดนหักเงินเดือนไปกี่บาทแล้ววะเนี่ย โอ้ยแย่แล้ว
นี่พี่ขุน
เมาเป็นไรอะไร
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยจิ๊บคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องเลย
เธอหันกลับไปทำงานของเธอเดี๋ยวนี้เลยนะยิ่งหงุดหงิดอยู่
ค่ะค่ะ
เฮ้ยเมาเป็นไร เป็นไรแล้ว
คุณคุณ
โอ้ย
คุณทำอะไรให้ผมเนี่ย
คุณคุณตั้ม
ผมให้คุณตรวจสอบมาตรฐานสินค้าล็อตนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมรายงานเนี่ยมันเน่าแบบนี้ตัวเลขก็เละเทะไปหมด
ขอขอโทษครับผมคือคือผม
คุณเอากลับไปแก้ใหม่ทั้งหมดเลยนะผมขอไม่เกินเที่ยงต้องเสร็จเพราะวันนี้ผมมีประชุมใหญ่กับท่านประธานเข้าใจใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เกินเที่ยงหรอครับ อ๋อ ได้ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
นี่ คุณเป็นถึงรองผู้จัดการเนี่ยหัดตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบหน่อยได้ไหมครับ
ผมผมขอโทษครับคุณตั้ม ผมผมจะปรับปรุงตัวใหม่ครับ
แล้วตอนเนี้ยฝ่ายบุคคลเขาก็ร้องเรียนมาว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณมาทำงานสายบ่อยมาก ผมว่าคุณควรปรับปรุงตัวได้แล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนตำแหน่งให้กับคุณ
อ๋อได้ได้ได้ครับผมผมจะปรับปรุงตัวครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับคุณตั้ม
หวังว่าคุณจะทำได้อย่างที่พูดนะครับ
ครับ โอ้ยวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมัน ก็ทำมาดีแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย มองอะไรอะจิ๊บหันกลับไปทำงานของเธอเลยไป เมาส์ก็ เอ้าได้เฉยโอ เค เฮ้ย เฮ้ย ตัวปัญหามาอีกแล้ว เกะกะตาจริงเลย
เกะกะก็ปิดตาสิไม่ต้องมอง
นี่ป้า เอ้ยป้า รีบถูให้เสร็จแล้วรีบรีบไปเลยไป
เฮ้ย บริษัทนี้รับคนบ้าเข้ามาทำงานด้วยเหรอเนี่ย
ป้า อ่าอ่าครับครับคุณตั้ม อ๋อเหลือปริ้นแล้วก็เย็บเข้าเล่มก็เสร็จแล้วครับ ครับครับครับ เฮ้ย เอ้ายังไม่รีบรีบไปอีก
รีบไปก็ได้เดี๋ยวติดเชื้อบ้า
เออ เฮ้ย หัวกับแม่บ้านคนใหม่จังวะ นี่ยายจิ๊บ ไปหยิบรายงานที่ฉันปริ้นมาให้หน่อยดิ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เอา เอา โอ้ยงานยังไม่ได้เซฟเลย เออ แต่ดีนะที่ปริ้นไปแล้วอะ โอ้ยวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ๆก็มาเลยโอ้ยโอ้ยข้าถูกกระบอกอะไรตอนนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ยไปกินอะไรมา โอ้ตายหาละเอกสารกู ใหญ่แม่บ้านปากหมา เฮ้ย
เฮ้ย สาขานี้มีคนปากใช้ได้เลยเนาะ ค่อยมีชีวิตชีวาหน่อย อ้าวแล้วผ้าขี้ริ้วเราหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยใหญ่ไม่บ้านปากหมา
อะไรเนี่ยไอเด็กผี
ป้าเอาผ้าขี้ริ้วเนี่ยไปวางบนงานฉันใช่ไหม
ฉันไปล้างจานมาใครจะไปรู้เรื่องของแก
ป้าอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องไปหน่อยเลยนี่ป้าเล่นสกปรกกะให้ฉันส่งงานคุณตั้มไม่ทันใช่ไหม
อะไรของแกเนี่ยพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยสิอย่ามาใส่ร้ายกันหน้าตาเฉยนะ
ไก่ที่ผมลื่นเมื่อเช้าเนี่ย ป้ายังจะเอาผ้าขี้ริ้วผืนเนี่ยมาใช้กางเกงเช็ดรองเท้าให้ฉันอยู่เลยฉันจำได้
แค่นี้เหรอบอกว่าฉันเป็นคนทำ
ก็มีแค่ป้าเนี่ยที่มีเรื่องกับฉันไม่ใช่ป้าแล้วเป็นใครวะ
โอ้ยเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำ
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมป้า ไป นี่ไง นี่ไง
ไอเด็กบ้า
นี่ สกปรกแบบป้าเนี่ยมันต้องโดนเทน้ำล้างหัวแบบนี้แหละจะได้ล้างสิ่งสกปรกไปบ้าง
โอ้ยไอเด็กบ้านี่
ทำไม
คุณแอลครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ยายยายป้าสกปรก กล้าได้ไงมาทำงานของฉันเปื้อนเละเทะหมดเนี่ยแล้วนี่ฉันจะเอางานที่ไหนมาส่งคุณตั้มฮะ
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
คุณแอลครับผมขอโทษจริงๆนะครับที่ลูกน้องผมเนี่ยทำพฤติกรรมไม่ดีกับคุณแอลแบบนี้
คุณตั้มครับคุณตั้มจะไปขอโทษยายยายป้าใจสกปรกแบบนี้ทำไมอะฮะ
คุณรู้ไหมครับว่าคนที่คุณยืนด่าอยู่เนี่ยเขาคือ
จะเหมาะเหรอคะป้าแอ๋ว
เหมาะสิ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญนั่งค่ะคุณตั้ม
สวัสดีครับท่านประธานคุณแอล ไม่ทราบว่าเรียกผมมาพบเนี่ยมีเรื่องอะไรเปล่าครับ
พอดีว่าฉันมีเรื่องรบกวนคุณตั้มหน่อยค่ะ
ครับ
พอดีฉันจะรบกวนคุณตั้มอะค่ะให้รับป้าแอ๋วเข้าทำงานในสาขาของคุณตั้ม
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ คุณแอลเป็นถึงหุ้นส่วนประธานบริษัทเลยนะครับ เราไม่ทราบว่าคุณแอลจะมารับตำแหน่งอะไรดีครับ
ตำแหน่งแม่บ้านจ้ะ
ฮะ เออ <laughs> ผมว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ
ทำไมจะไม่เหมาะล่ะ ฉันน่ะเหนื่อยกับการบริหาร แต่ฉันก็ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ไปเป็นแม่บ้านสาขาเธอน่ะเหมาะที่สุดแล้ว
เออแต่ผมว่า
คงไม่ต้องแต่หรอกมั้งคะ แล้วแต่ป้าเขาเถอะ
ได้ครับ แต่ว่าทำไมถึงเลือกมาทำสาขาเล็กๆของผมล่ะครับ ไปทำที่สำนักงานใหญ่ไม่ดีกว่าเหรอครับ
เธอคิดว่าถ้าฉันไปทำที่สำนักงานใหญ่ แล้วใครจะกล้าให้ฉันทำล่ะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ สาขาเธอก็อยู่ใกล้บ้านฉันสุดแล้ว
ใช่ครับ มันก็จริง อ่าแล้วคุณแอลจะเริ่มงานเมื่อไหร่ดีครับ
พรุ่งนี้ละกัน แต่เธอก็ห้ามบอกใครนะ ว่าฉันเป็นใคร
ได้ครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะรีบส่งเรื่องไปที่ฝ่ายบุคคลให้เลยนะครับ
เอาล่ะ งั้นเอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะ ฝากด้วยนะคะคุณตั้ม
ครับ
หมดเรื่องแล้วค่ะ เชิญไปทำงานต่อได้เลย
ครับผม
สู้ๆนะคะ
ฮะ อ้าวหุ้นส่วนบริษัท คือคือผม
ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเอกสารที่เสียหายนะครับ ผมว่าคุณลองกลับไปเช็คดูก่อนที่จะตัดสินคนอื่นแบบนี้นะครับ
ก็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 ถ้าไม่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 ใช่คุณแอลแล้ว ใครจะเอาผ้าคีริ้วมามาวางบนเอกสารงานผมล่ะครับ
เออ จริงๆแล้วผ้านั้น โอ๊ย สวยแล้ว พี่ขุนมาเห็นโดนแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ ฮะ ท่านประธานเรียกเราไปพบเหรอ แป๊บได้ไหม อ่าโอเค เดี๋ยวไปตอนนี้แหละ เออคือจิ๊บขอโทษจริงๆ จิ๊บลืมทิ้งไว้เองอ่ะ
เธอเองเหรอยายจิ๊บ โอ้ยเธอนี่สร้างเป็นแต่เรื่องเนาะ ไปเลยไปทำให้ฉันใหม่เลย
เอ้า แล้วไฟล์ที่พี่ขุนทำไว้ล่ะคะ
คอมฉันเดี้ยงไปแล้ว
ฮะ
ทำใหม่หมดเลยไป ไม่ต้องห้ามไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอะเธอต้องรับผิดชอบไป
คุณขุน สิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ย ผมว่ามันแสดงถึงความมีอคติมากเกินไปนะครับ จนทำให้คุณนะเข้าใจคนอื่นแบบผิดๆแบบนี้
คือ ผมต้องขอโทษคุณแอ๋วจริงๆนะครับที่แสดงพฤติกรรมแย่ๆแบบนั้นลงไปอะครับ
มาทำงานวันแรก ก็ต้อนรับซะสุดติ่งจริงๆเลยนะ
ผม
ช่างมันเถอะ แล้วก็ให้มันแล้วไป ฉันไม่ถือสาอะไรหรอก
แต่ว่าคุณแอลครับ
แค่หักเงินเดือนเขาก็พอ
คุณแอวครับอย่าหักเงินเดือนผมเลยนะครับผมผมผิดไปแล้วครับ
หรือไล่ออกดี
อ๋อ ถ้าจะไล่ผมออกผมว่าหักเงินเดือนดีกว่าครับ
เรื่องไล่ออกไอ้ฉันล้อเล่น แต่เรื่องหักเงินเดือนน่ะฉันหักจริง เพราะเธอทำผิดจริง ฝากด้วยนะคุณตั้ม
ครับคุณแอล
จริงๆแล้วได้มาทำงานอยู่ที่เนี่ย มันก็สร้างสีสันดีนะ นึกถึงสมัยฉันยังเป็นสาวๆ แต่ปากเธอใช้ได้เลยนะ
จัดว่าดีใช่ไหมครับ
ปากหมาตัวพ่อเลยล่ะ
โอ้โหคุณแอวครับ
นายน่ะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ต้องเรียนรู้ไปอีกนาน ต้องหัดควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียน เข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับคุณแอว
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอไปเตรียมการประชุมช่วงบ่ายก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อคุณขุนเดี๋ยวคุณไปช่วยคุณจิ๊บเนี่ยทำเอกสารให้เรียบร้อยนะ เหลือเวลาอีกชั่วโมงกว่าๆเนี่ยน่าจะทันถ้าทำไม่เสร็จไม่ต้องทานข้าวกลางวันนะครับ
อ๋อครับได้ได้ได้ครับเดี๋ยวจะรีบไปเลยครับอ๋อเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับคุณแอว อุ้ยแตกหมดเลยครับ ขอโทษนะครับ ไปแล้วครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณแอล
จ้ะ อืม นี่แหละนะ ชีวิตหนุ่มสาว <laughs>